อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันออ่างนั้นมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอย่างจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอย่างอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ดนตรีก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่จะ สามารถนำมาจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กได้นะฮะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเด็กๆก็จะได้เรียนรู้วิชาภาษาไทยได้อย่างสนุกมีความสุขจดจำง่ายรวมถึงเหมาะสมกับช่วงวัยของน้องๆด้วยนะครับปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์สัปดาห์นี้นะครับเราจะได้พบกับช่องของครูอาร์มครับวันชนะพชริตจากโรงเรียนวัดโพนิมิตรสพปสุราษฎร์ธานีเขต1ครับช่องของครูอาร์มชื่อว่าช่องสนามเด็กเล่นครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปที่จะนำเสนอนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการสอนภาษาไทยเช่นเดียวกันครับเป็นเทคนิควิธีการที่น่าสนุกและก็น่าสนใจในเรื่องของการสะกดคำครับของคุณครูรุ่งอรุณฮะครูรุ่งอรุณเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป .2/2 ครับลองมาดูกันครับว่าคุณครูรุ่งอรุณจะมีวิธีการที่น่าสนใจยังไงในการสอนภาษาไทยให้เด็กสามารถสะกดคำได้อย่างถูกต้องนะครับเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรุ่งอรุณหวังประดิษฐ์นะคะ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่2/2ในวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์นะคะเริ่มทำการสอนมาปีนี้เป็นปีที่ 18 แล้วค่ะ ก็พบปัญหามากมายเกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ เช่น กรณีที่เราจะสอน แต่งประโยคหรือว่าแต่งเรื่องนักเรียนจะจำคำไม่ได้ คิดว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขยังไงให้เด็กจำตรงนั้นได้ ก็คิดค้นนวัตกรรมมาตัวหนึ่งนวัตกรรมตัวนี้ก็คือเราเอาพยัญชนะกับสระมาให้เด็กได้ผสมคำที่เขาผิด เช่นวันนี้เขียนผิดคำว่าใจดีนะคะ คุณครูก็จะให้แก้คำผิดก่อน แล้วก็เพื่อให้นักเรียนจำแม่นนะคุณครูก็จะเอาสมมุติว่านักเรียนผิดคำว่าใจดีใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องไปทำคำให้คุณครูดูว่าใจดีสะกดด้วยอะไรบ้างจอไอใจ นักเรียนก็จะมาหาสระตัวนี้สระไอไม้ม้วนนะคะ หาจอจานแล้วประกอบคำให้เป็นคำว่าใจดี อันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกคำง่ายๆ แต่ถ้าเป็นคำที่ยากๆ เช่น ควานช้าง ควานโพอะไรเงี้ยเด็กก็ต้องใช้เวลาต้องมาสะกดก่อนแล้วถึงจะมาหยิบตัวอักษรอ๋อควานสะกดด้วยคอควายนักเรียนก็จะหาคอควาย วอแหวนสระอายอหญิงนะคะเพื่อจะเอามาวางเป็นคำว่าควานนะคะนักเรียนก็จะเกิด จำขึ้นมาได้เพราะว่าสะกดด้วยวางตัวอักษรด้วยก็จะเกิดความจำนะคะพอสอนไป นักเรียนก็จะเกิดทักษะขึ้นมาคำนี้เคยทำแล้วคำนี้เคยทำแล้วหลังจากนั้นเราก็จะฝึกให้นักเรียนทำบ่อยๆอ้าวผิดคำไหนลูกทำคำนั้นนะผิดคำไหนทำคำนั้นนักเรียนก็จะเกิดทักษะจำคำขึ้นมาได้พอเราให้แต่งประโยคเกี่ยวกับคำที่นักเรียนเคยผิดนักเรียนบอกโอ้จำได้ก็เอามาเขียนประโยคได้ถูกพอคุณครูบอกว่าต่อไปเราต้องเรียนแต่งเรื่องนะคะนักเรียนก็อยากจะเล่นแบบอื่นมั่งเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกจับกลุ่มกัน แบ่งกลุ่มกันแข่งขันนะคะแบ่งกลุ่มกันทำยังไงคุณครูก็หาสมัยก่อนนะคะบัตรโทรศัพท์เราจะมีบัตรโทรศัพท์เยอะมากนะคะบัตรโทรศัพท์พวกนี้ เราก็จะเก็บพอใช้เสร็จก็จะเก็บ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 เป็นการรีไซเคิลมาอย่างหนึ่งเอาบัตรคำอันเนี้ยมาประกอบอีกด้านหนึ่งเราก็เอามาเขียนเป็นคำ เป็นคำที่นักเรียนเรียนเป็นรู้จักคำนำเรื่องในวิชาภาษาไทยจะมีคำพวกนี้ทุกบท ก็คำพวกนี้เราก็เอามาแล้วก็มาฝึกอ่านกันอ่านตัวต่อตัวก่อนนะคะคนนี้อ่านอีกคนหนึ่งฟังแล้วก็สลับกันเธออ่านมั่งฉันฟังมั่งเพื่อนช่วยเพื่อนทุกท่านทราบนะคะว่านวัตกรรมตัวนี้คุณครูทำแล้วเกิดอะไรกับเด็กบ้างผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงบ้างหนึ่งอย่างน้อยนะคะเขารู้จัก สระทั้งหมดเขารู้จักพยัญชนะแล้วก็รู้จักที่จะทำคำที่ตัวเอง เขียนไม่ถูกสะกดไม่ได้นะคะแล้วก็ยังมีการต่อยอดคำคำหนึ่งสามารถที่จะเพิ่มคำอะไรได้บ้างอย่างเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างคำว่าซื้อนักเรียนเขียนซื้อผิด พอนักเรียนทำว่าซื้อนักเรียนเขียนผิดนักเรียนแก้คำนักเรียนก็มาทำคำตรงนี้ครูก็บอกว่าซื้ออย่างเดียวเราเพิ่มคำได้ไหมลูกเพิ่มอะไรดีซื้อขนมซื้อข้าวซื้ออะไรอย่างน้อยเขาก็ได้คำสองคำแล้วพอครูบอกว่าเราลองมาเพิ่มเป็นประโยคสิลูกใครทำอะไรที่ไหนแม่ซื้อขนมให้น้อง เขาก็ได้ประโยคเพิ่มขึ้นมาก็รู้สึกภูมิใจในตัวนี้มากคุณครูก็ได้นำนวัตกรรมตัวนี้ไปเผยแพร่เคยเอาไปกับให้กับเพื่อนที่สอนป.2 ด้วยกันนะคะก็เขาก็รู้สึกว่าโอเคมีเด็กมีความสนใจนะคะเด็กเราอ่ะต้องมีอะไรกระตุ้นนวัตกรรมแต่ละตัวนะคะสื่อแต่ละตัวต้องกระตุ้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็คุณครูขอฝากนวัตกรรมตัวนี้นะคะรับรองว่าจะทำให้เด็กรักการเรียนภาษาไทยจะทำให้คุณครู มีความสุขคุณครูมีกำลังใจที่จะ สอนลูกสอนหลานสอนเด็กเยาวชนของชาติให้อ่านหนังสือออกนะคะอ่านหนังสือออกมันเป็น หนทางในการทำมาหากินในการที่ให้เด็กมีชีวิตอยู่ในสังคมมีที่ยืนอยู่ในสังคมอย่างดีที่สุดถ้าเด็กกรณีที่เด็กอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ เขาก็คงเกิดเมื่อเข้าไปในสังคมเข้าไปใน การเปลี่ยนแปลงของโลกเมื่อเขาอ่านหนังสือไม่ออกเขาก็เป็นปมด้อยในตัวเขาแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยฉะนั้นครูก็ขอว่าเราต้องมีความพยายามเรานึกว่าเราทำเพื่อเด็กเพื่ออนาคตของชาติเหนื่อยค่ะยอมรับว่าเหนื่อยที่จะให้เด็กอ่านหนังสือออกเพราะว่าเด็กก็มีปัญหาทางบ้านนะคะครูก็ขอฝากด้วยถ้าเราทำจริงเราไม่เหนื่อย สิ่งที่เราได้มันเป็นความสุขของเราแล้วดูเด็กอ่านหนังสือออกเด็กๆอย่างนี้ก็เหมือนลูกหลานของเรานะคะเป็นอนาคตของเราเราก็มีวันแต่จะถอยไปแต่เด็กเขาจะต้อง อุ้มชูอนาคตของเขาเองอนาคตของประเทศชาติครูก็ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกกับคำครับ ฝากช่องของครูอาร์มนะครับ ครูวันชนะคชฤทธิ์ครับ คุณครูจากโรงเรียนวัดโพนิมิตรสพปสุราษฎร์ธานีเขต1ช่องสนามเด็กเล่นครับ ตามไปกด Subscribe แล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามช่องปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ครับ รวมถึงแฟนเพจปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ของสพฐเราด้วยนะครับสำหรับในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ เราก็จะได้พบกับสื่อการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์จากทั่วทั้งประเทศนะครับ ที่เราจะคัดเลือกแล้วก็นำมาเผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกัน ใครมีช่องแล้วมีคลิปดีๆแล้วนะครับ อย่าลืมส่งมาที่อีเมล address ของเรานี้นะครับ จะได้คัดเลือกแล้วก็นำมาเผยแพร่ทางช่องทางของสพฐต่อไปนะครับ แต่ถ้าคุณครูคนไหนนะครับ ยังไม่มีช่องเป็นของตัวเองรวมถึงยังไม่มีคลิปนะฮะแต่ว่ามีใจที่จะทำและมีใจที่จะเป็นครูยูทูบเบอร์แล้วนะครับ มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถที่จะเป็นครูยูทูบเบอร์ได้นะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ ปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ครับ